Z สองห้าศูนย์ สภาพสวยๆเดิมทั้งคันมีของแต่งเล็กน้อยนะครับผมสดผ่อนได้หมดครับสภาพสวยมากพร้อมใช้งานโอเคไปดูกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Bike Nice Shop นะครับผมเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ Kawasaki Z สองห้าศูนย์ นะครับจดปี สองพันสิบเก้า นะครับโฉมสุดท้ายนะครับที่จะ Minor Change เป็นหน้าใหม่นะครับผมโอ้โหทรงนี้เป็นทรง Z สามร้อย เลยนะครับผมแต่ว่าเครื่อง สองร้อยห้าสิบ นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมไม่พลาดรถเข้าใหม่แน่นอนสวยๆแบบนี้แน่นอนฮะ โอเคเราไปดูกันเลยครับผมรอบคันนะฮะรถคันนี้ต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับมีของแต่งบ้างเล็กน้อยนะครับผมของแต่งเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ เดิมๆทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับผมเดิมๆทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์เลยทีเดียว นะครับ ก็มือหนึ่งก็ราคาประมาณอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณอยู่แสนสี่แสนห้านะครับมือหนึ่งนะครับแต่สภาพมือสองแบบสวยๆแบบนี้เนี่ย ราคา หันไปเกือบครึ่งนะครับผมครึ่งหนึ่งนะครับหันไปครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะเรามาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับผม อ่ะอันนี้นะครับเรามาดูนะครับโซ่สเตอร์ยังสวยดูครับสเตอร์ยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมยางฮะยางนี่เต็มนะครับตอนที่ผมได้ได้มาเนี่ยยางจากโรงงานนะครับแตกลายงานหมดแล้วนะครับ Bike Nice Shop เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับผม อ่าโอเคเรามาดูชุดสีฝั่งนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับรถไม่ล้มไม่ชนไม่แปะนะครับผมอ่ะเรามาดูนะฮะ นี่เครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมนี่เพิ่มแสงนิดนึงสวยๆเลยนะฮะ อืมมีไล่น็อตทองมาเกือบทั้งคันนะครับน็อตทองเดี๋ยวค่อยมา นั่นนะครับฝั่งนี้ก็น็อตทองเยอะนะครับอืมน็อตทองไล่มาเยอะมากนะครับที่ไม่ได้ไล่น็อตทองก็แค่ตัวแข้งนะครับตัวเครื่องนะครับนอกนั้นนี่โหน็อตทองเยอะมากเลยนะครับผมอ่ะ ครับเรามาดู ชุดสีฝั่งนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผมโอเคคราวนี้เรามาดูถังนะครับถังสวยๆนะครับไม่มีรอยไม่บุบนะครับผม อ่าไม่วงไม่บุบนะครับถังสวยๆเลยนะครับผมนี่ไล่น็อตทองมาด้วยนี่น็อตทองสวยๆเลยนะครับน็อตทองโอเค อ่ะโอเคครับคราวนี้เรามาดูข้างบนนะครับโอ้โหไล่น็อตทองมาเกือบหมดเลยนะครับผมนี่น็อตทองสวยๆเลยนะครับ อ่าน็อตทองสวยๆเลยอ่ะคราวนี้เรามาไล่ของแต่งนะครับ ของแต่งก็จะมีน็อตทองนะครับไล่มาสักส่วนใหญ่นะครับของรถนะครับแล้วก็มีนี่ครับมีแต่ลมนะครับผมแต่ลมแล้วก็มีกาดหม้อน้ำแซตตรงรุ่นนะครับแซตตรงรุ่นเลยนะครับมีน็อตทองนะครับไล่มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีประกับโดมิโนนะครับอันนี้ประกับ แฮนด์แต่งมานะครับซ้ายขวานะครับผมสวยดีนะ โอเคแล้วก็มีน็อตทองนะครับนะน็อตทองไล่มาโอเคครับผม อ่า คราวนี้เรามาดูระบบไฟกันเลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยวิ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะครับ สองหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะครับสภาพโดยรวมยังสวยมากเลยนะครับผมต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับผมไม่เดิมๆนะครับผมไม่เดิมๆเลยนะครับโอเคคราวนี้เรามาสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม โหดูฮะ เครื่องโคตรดีเลยนะครับผมโอ้โหเครื่องดีมากนะครับ รถคันนี้ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองต่อพอภาษีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับผม อ่าจะเอาไปโอนเองหรือฝากผมโอนก็ได้นะครับผมโอ้โห สภาพโดยรวมยังสวยจริงนะครับเดิมๆทั้งคันเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม โอเคนะครับ คันนี้ก็เป็น Kawasaki Z สองห้าศูนย์ นะครับจดปี สองพันสิบเก้า นะครับพร้อมใช้งานมากๆเดิมๆทั้งคันมีของแต่งบ้างเล็กน้อยนะครับผมโอ้โห ได้ไปนี่ใช้งานอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมคันนี้จะสดหรือจะผ่อนก็ได้นะครับผมรายละเอียดเดี๋ยวผมเขียนไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเค นะวันนี้ก็ Bike Nice Shop ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคครับไม่พลาดรถสวยๆ เข้าใหม่แบบนี้แน่นอนราคามิตรภาพนะครับผมโอ้โหราคาเป็นกันเองนะฮะโอเคครับ Bike Nice Shop ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับจะมีรถสวยๆแบบไหนรุ่นไหนมานำเสนอรอติดตามชมได้เลยครับผมคลิปนี้แค่นี้ขอบคุณครับ